ค่ะกราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ <coughs> และสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะคะดิฉันนางวณีปิ่นประทีปในฐานะ คณะทำงานศึกษาเรื่องนี้นะคะภายใต้คณะกรรมาธิการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำนะคะ สำหรับการศึกษาเรื่องฝายแกนดินซีเมนต์กับการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญสี่ข้อนะคะ คือเพื่อรวบรวมข้อมูลในการจัดทำฝายแกนดินซีเมนต์ทุกพื้นทุกจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ข้อที่สองก็คือรวบรวมพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับประโยชน์จากการมีฝายแกนดินซีเมนต์ที่ส่งผลต่อครอบครัวและก็ทั้งชุมชนรวมทั้งคุณภาพชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากการมีฝายนะคะ ข้อที่สามคือวิเคราะห์ข้อมูลเปรียบเทียบรายได้ของชุมชนกับเงินที่ลงทุนในการสร้างฝายนะคะ ข้อที่สี่ก็จะศึกษาเรื่องของการ การเกษตร การตลาดเพื่อความยั่งยืนโดยใช้แนวคิดเรื่องของเกษตรอินทรีย์วิถีไทยนะคะ สำหรับกรอบแนวคิดในการศึกษาเรื่องนี้เนี่ย <coughs> จะเป็นการรวบรวมฝายแกนดินซีเมนต์ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจนถึงปีจนถึงกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกรวมระยะเวลาแปดปีนะคะครอบคลุมทั้งหมดสิบเก้าจังหวัดจำนวนฝายทั้งหมดหกร้อยสามสิบแปดแห่งนะคะ <coughs> ในกรอบแนวคิดเนี่ยเราจะดูจำนวนครอบครัวแล้วก็อาชีพที่เปลี่ยนแปลงไปคุณภาพชีวิต แล้วก็เรื่องของ การใช้ประโยชน์จากฝายแกนดินซีเมนต์การลงทุนเกี่ยวกับเรื่อง รายได้ที่เพิ่มขึ้นอาชีพที่เปลี่ยนแปลงไปจนกระทั่งส่งผลถึงคุณภาพชีวิตที่ที่ดีขึ้นนะคะอันเนี้ย เราจะตอบคำถามตรงที่ว่ามันสามารถแก้ปัญหาความยากจนได้อย่างยั่งยืนนะคะ สำหรับขอบเขตการศึกษาของเราก็กำหนดไว้ว่าขอบเขตด้านเนื้อหาเนี่ยเราจะพูดถึงตัวฝายแกนดินซีเมนต์ เรื่องของการก่อสร้างนะคะเรื่องประโยชน์ที่เกิดขึ้นในขณะเดียวกันก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรอินทรีย์ วิถีใหม่ที่จะช่วยทำให้ ราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมันมีราคาที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป ขอบเขตด้านพื้นที่นะคะได้กำหนด พื้นที่ที่จะศึกษาเนี่ย จะเลือกศึกษาจำนวนสิบสามฝายนะคะที่เป็นฝายแกนดินซีเมนต์ที่สร้างในทั้งหมดห้าจังหวัดกระจายตัวอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและภาคใต้นะคะ ระยะเวลาเนี่ยกำหนด ระยะเวลาในการศึกษาเนี่ยคือจำนวนฝายแกนดินซีเมนต์ที่สร้างช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยเราคาดว่า เราจะมีฐานข้อมูลของฝายแกนดินซีเมนต์ทั่วประเทศนะคะแล้วก็พูดถึงผลสำเร็จและประโยชน์ของฝายแกนดินซีเมนต์ต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเนี่ย การมีฝายทำให้พื้นที่เกษตรกรรมนอกเขตชลประทานเนี่ยมีน้ำใช้ การมีน้ำใช้ทำให้และจะต้องส่งเสริมการปรับเปลี่ยนการผลิตเนี่ยเราเชื่อว่าจะทำให้ ประชาชน เกษตรกรเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตร การเกษตรแบบมาตรฐานอินทรีย์วิถีไทยนะคะ เอกสารและงานวิชาการที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างที่เราทราบกันว่าขณะนี้เนี่ย เรามีพื้นที่เกษตรกรรมทั้งหมดเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสอง ล้านไร่นะคะ มีพื้นที่นอกเขตชลประทานเนี่ยนะคะในเขตชลประทานเนี่ย สามสิบสองจุดแปด ล้านไร่ เรามีพื้นที่นอกเขตชลประทานถึง หนึ่งร้อยสิบหก ล้านไร่ พื้นที่นอกเขตชลประทานเหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ประสบภาวะ แล้งซ้ำซากนะคะแล้วเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่นอกเขตชลประทานเนี่ยก็ใช้น้ำจาก จาก น้ำธรรมชาติอย่างเดียวรอน้ำฝนอย่างเดียวการมีฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ย ในพื้นที่ที่เราศึกษาเนี่ยได้ให้คำตอบว่าถ้ามีฝายแกนดินซีเมนต์และสามารถเก็บกักน้ำไว้ใช้ได้ ในฤดูแล้งเนี่ยเขาสามารถที่จะทำการเพาะปลูกเนี่ยได้หลายรอบได้หลายรอบฤดูกาลทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและถ้าปรับเปลี่ยนการผลิตปลูกพืชหลายชนิดที่มีราคาสูงก็จะทำให้เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้นและเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตของพวกเขาได้นะคะ เรื่องของดินซีเมนต์เนี่ยนะคะก็มีคำนิยามตรงที่ว่าเป็นการปรับปรุงดิน ด้วยปูนซีเมนต์ในอัตราส่วนหนึ่งต่อสิบหรือหนึ่งต่อยี่สิบนะคะแล้วแต่ลักษณะของดินนะคะ ฝายแกนดินซีเมนต์ที่จะศึกษาในรายงานครั้งนี้เนี่ยเราก็พูดถึง ภาพรวมกว้างๆเรื่องของ ฝายต้นน้ำแกนดินซีเมนต์ซึ่งเป็นลักษณะของการฟื้นฟูต้นน้ำเนี่ยเป็นลักษณะฝายที่ขนาดเล็กนะคะ ฝายในลำห้วยเนี่ยก็จะกว้างประมาณสักยี่สิบเมตร เป็นจุดประสงค์เพื่อจะรอการกักเก็บของน้ำนะคะถ้าฝายในลำน้ำเนี่ยอันนี้จะมีลักษณะที่กว้างมากนะฮะอาจจะสามสิบถึงร้อยเมตรอันนี้ต้องขออนุญาตจากกรมเจ้าท่านะคะ เรื่องของแหล่งน้ำขนาดเล็กนะคะ คือแหล่งน้ำขนาดเล็กขณะนี้เนี่ยข้อมูลทั้งประเทศเนี่ย จะมีจะสามารถเก็บกักน้ำเนี่ยอยู่ได้ประมาณ ห้าพันสามร้อยสี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งไม่พอเพียงต่อการทำอาชีพเกษตรกรรมของตั้งหนึ่งร้อยสิบหกล้านไร่ของประชากรนะคะ เรื่องของการตลาดแบบการเกษตร แบบอินทรีย์วิถีไทยเนี่ยเป็นระบบการบริหารจัดการที่ต้องการให้เห็นว่าถ้าเราปรับเปลี่ยนการผลิตแล้วเน้นเรื่องของเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะสามารถทำให้ ทำให้ มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเรื่องของมาตรฐาน อินทรีย์วิถีไทยเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ออกแบบโดยมูลนิธิรักดินน้ำ Earth Safe Foundation เป็นมาตรฐานของคนไทยโดยมีหลักสองประการตรงที่ว่าการผลิตพืชผักผลไม้เนี่ยต้องไม่ใช้สารเคมีไม่มี จี เอ็ม โอ นะคะต้องเปิดเผยข้อมูลย้อนกลับได้ว่าผลิตจากแหล่งใดส่งไปขายที่ใดบ้างนะคะเดียวกันต้อง เอ่อเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะอันนี้คือข้อแรกข้อที่สองก็คือผู้ที่ผลิต ที่จะใช้ มาตรฐาน Earth Safe เนี่ย ต้องใช้หลักของเอ่อ ต้องดำเนินชีวิตตามแนวหลักหลักของของเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะค่ะ <coughs> ในเรื่องกฎหมายและระเบียบข้อกำหนดของรัฐเนี่ย เรามีพรบทรัพยากรน้ำซึ่งออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พรบทรัพยากรน้ำเนี่ย ได้ มีข้อความสำคัญเนี่ยที่ระบุไว้ว่าให้มีการจัดตั้งองค์กรผู้ใช้น้ำซึ่งต้องถือเป็นครั้งแรกเราไม่เคยมีองค์กรผู้ใช้น้ำองค์กรผู้ใช้น้ำนี่แหละที่เป็นคนเสนอเรื่องของแนวคิดเรื่องของการจัดทำฝายแกนดินซีเมนต์ซึ่งเป็นความต้องการของชุมชนนะคะ ค่ะ <coughs> ในเรื่องของ มาตรฐานราคากลางนะคะหรือการตั้งคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเนี่ยอันนี้ก็ระบุไว้ในพรบน้ำอยู่แล้วนะคะเรื่องการกำหนดมาตรฐานราคากลางของฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ย ในเอกสารเนี่ยจะอยู่ในภาคผนวก ตั้งแต่หน้าสองร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นต้นไปซึ่งมันมีรายละเอียดมากก็จะไม่ได้ลงในรายละเอียดนะคะแต่ถ้าท่านพลิกดูแล้วจะเห็นว่ามาตรฐานราคากลางเนี่ยเป็นราคากลางที่แตกต่างตามขนาดของฝาย ไม่ใช่มาตรฐานราคากลางที่ เอาจำนวนฝายและจำนวนงบประมาณเอาไปตั้งแล้วหารลงมาเป็นค่าเฉลี่ย <laughs> เหมือนกับที่เรา เราได้ยินข่าวจากสื่อมวลชนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะอันนี้ รายละเอียดจะอยู่ด้านหลังเอกสารนะคะว่าขนาด ฝายแต่ละ ขนาดเนี่ยมันมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ในขณะเดียวกันเรามีเอกสารที่ประกอบเนี่ยคู่มือข้อกำหนดของฝายแกนดินซีเมนต์เอกสารประมาณราคาต่างๆนะคะแล้วก็เรื่องของแนวทางการหาแหล่งงบประมาณทีนี้ผลการศึกษาเนี่ยนะคะเราศึกษาทั้งหมด เราได้รวบรวมจำนวนฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยทั้งหมดสิบเก้าจังหวัดนะคะ รายละเอียดอยู่ในเอกสารภาคผนวกสิบเก้าจังหวัดเนี่ยมีทั้งหมดหกร้อยสามสิบแปดฝายกระจายอยู่ที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ภาคใต้เนี่ยเรามีที่เดียวคือจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะภาคใต้อาจจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำแล้งนะคะแต่ภาคเหนือกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเป็นปัญหาอย่างที่เราทราบกัน ทั่วไปว่าประสบภาวะแล้งซ้ำซากนะคะ ทีนี้ผลการศึกษาเนี่ยถ้าดูตัวอย่างของจังหวัดชัยภูมินะคะจังหวัดชัยภูมิเนี่ยฝายแกนดินซีเมนต์ที่หนองแวงเนี่ยหรือเราเรียกหนองแวงโมเดลเนี่ยก็คือที่ ที่ <coughs> ตำบลหนองแวงเนี่ยอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิฝายตัวนี้เนี่ยเป็นฝายที่สร้างตั้งแต่ สิงหาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นฝายที่ เมื่อสร้างฝายเสร็จแล้วเนี่ยยังมีคลองส่งน้ำไปยังพื้นที่เกษตรกรรม ได้อย่างได้อย่างครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย หกแสนสามหมื่นไร่นะคะ ครอบคลุมประชากรทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ครัวเรือนทั้งหมด สี่พันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ครัวเรือนนะคะ แล้วเราพบว่า เกษตรกรมีน้ำเนี่ยเขาสามารถปลูกอินทผลัม สี่ไร่สี่สิบต้นเนี่ยปีหกห้าเขามีเงินถึง สี่แสน บาทนะคะ หรือการปลูกอ้อยเนี่ยนะคะปลูกอ้อยเนี่ยเขาปลูกทั้งหมด อย่างนายอาลีเนี่ยเจ็ดสิบไร่ ไร่หนึ่งได้สิบห้าตัน ตันหนึ่งได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะเขาก็มีเงินประมาณล้านห้าแล้วนะคะ หรือ ปลูกมะม่วงเนี่ยนะคะเก็บปีหนึ่งก็ได้เงินประมาณเกือบสองแสนบาทนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าถ้ามีฝาย นะโดยเฉพาะที่หนองแวงเนี่ยมีคลองดาด ที่ส่งน้ำไปยังพื้นที่เกษตรเกษตรกรเนี่ย ทำให้ ทำให้เกษตรกรเนี่ยมีมีอาชีพที่นอกจากจะปลูกอ้อยปลูกข้าวเนี่ยยังสามารถปลูกพืชอื่นๆได้ที่มีราคาสูงนะคะ ฝายชะลอน้ำแกนดินซีเมนต์ที่ถ้ำผาทิพย์นะที่ตำบลถ้ำบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิฝายตัวนี้เป็นฝายที่ต้องชื่นชม ทีมงานที่ที่บุกขึ้นไปทำเพราะว่าเป็นฝายที่ต้องไป กั้นน้ำจากพื้นที่สูงที่เป็นที่เป็นถ้ำนะคะ แล้วปรากฏว่า ฝายตัวนี้ได้ช่วยเก็บกักน้ำแล้วก็ทำให้ชาวบ้านบ่อทองประมาณสามร้อยครัวเรือนเนี่ย ได้มีน้ำใช้ได้มีอาชีพต่างๆที่นอกเหนือจากการ ปลูกข้าวโพด ก็ยังปลูกพืชผักต่างๆในขณะเดียวกันเนี่ยพื้นที่นี้เนี่ยก็กลายเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าถ้ำผาทิพย์มีสัตว์ป่าต่างๆได้กลับคืนมานะคะ ฝายแกนดินซีเมนต์ลำน้ำปีบ้านแพทย์เทศบาลเชียงมวดจังหวัดพะเยาอันนี้เป็นฝายแกนดินซีเมนต์ที่ ที่ ที่มีขนาดที่ทำให้พื้นที่เกษตรกรรมประมาณหนึ่งร้อยหกสิบไร่แล้วก็สองร้อยแปดสิบสี่ครัวเรือนเนี่ยมีน้ำใช้น้ำใช้เรื่องของการอุปโภคบริโภคนะคะ ฝายแกนดินซีเมนต์ลำน้ำปีที่ป่าซางอันนี้ก็เป็น ฝายที่ ที่ทำให้ พื้นที่ของของ ชาวบ้านป่าซางเนี่ยก็มีพื้นที่ทำการเกษตรที่ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็มีจำนวนครัวเรือนที่ได้รับประโยชน์ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบสี่ครัวเรือนอย่างน้อยก็มีน้ำใช้ในการเกษตรมีน้ำใช้ในการอุปโภคบริโภคนะคะ ฝายแกนดินซีเมนต์ลำน้ำแม่หลายเนี่ยของที่จังหวัดแพร่ ฝายแกนดินซีเมนต์ของจังหวัดแพร่เนี่ยอย่างน้อยเป็นฝายแกนดินซีเมนต์ที่กั้นลำน้ำแล้วสามารถทำให้ ตัวเมืองจังหวัดแพร่เนี่ยมีน้ำประปาใช้ตลอดปีนะคะมีน้ำประปาใช้ตลอดปีส่งผลต่อครัวเรือนต่างๆเนี่ยค่อนข้างมากนะคะ เอ่อเป็นฝายที่มีความยาวถึงหกสิบเมตรนะคะของที่แม่หลายเนี่ยนะคะ เอ่อ ต่อต่อไปเป็นฝายฝายแกนดินซีเมนต์มันมีอีกอีกตำบลหนึ่งนะคะที่อยู่ใกล้กันอันนี้เป็นกั้นลำน้ำแม่หลายซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของลำน้ำยมอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่นะคะแล้วก็มีทำให้มีน้ำเพื่อการเกษตรเป็นแหล่งอาหารต่างๆแล้วก็พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้นะคะค่ะ ฝายแกนดินซีเมนต์ของ จังหวัดน่านนะคะฝายแกนดินซีเมนต์ของจังหวัดน่านเนี่ยจะเป็นฝายขนาดเล็กๆตัวฝายจะประมาณสักเจ็ดเมตรลึกประมาณสักหนึ่งเมตรเป็นฝายที่ พยายามจะให้เกิดความชุ่มชื้นของพื้นที่ลาดชันพื้นที่สูงนะคะซึ่งอันนี้ประโยชน์ก็คือสามารถทำให้ นอกจากจะเป็นแหล่งน้ำสำรองในในฤดูแล้งแล้วเนี่ย ก็มีตัวอย่างหลายแห่งที่ที่การสร้างฝายในพื้นที่ลาดชันเนี่ยอย่างน้อยทำให้ ทำให้ป่ามีความชื้นนะทำให้ลด การเกิดไฟป่าได้นะคะแล้วก็ทำให้ เกิดความชุ่มชื้นในพื้นที่ของพื้นป่านะคะ <coughs> ค่ะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็เป็นฝายที่ลำห้วยโกลกะนะคะตำบลวังอ่างอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็เป็นฝายต้นน้ำซึ่งเป็นฝายขนาดเล็กแต่อย่างน้อยก็ทำให้คนประมาณยี่สิบกว่าครัวเรือนเนี่ยมีพื้นที่ที่ใช้ในการทำการเกษตรนะคะค่ะ นี่ตารางเปรียบเทียบประโยชน์กับการมีฝายกับเงินลงทุนที่เราใช้ในการสร้างฝายนะคะ ได้ได้สรุปตัวตัวอย่างดังกล่าวข้างต้นนะคะว่า ฝายกันดินซีเมนต์เนี่ยอย่างของแม่หลายหมู่หนึ่งกับหมู่สี่เนี่ยงบประมาณประมาณก่อสร้างประมาณ สี่แสนหกหมื่นสามพัน กว่าบาทเนี่ย พื้นที่เกษตรกรได้ประโยชน์เนี่ย สามพัน ไร่ประชาชนประมาณ สองพัน ครัวเรือนที่ได้ประโยชน์นะคะ หรือที่หมู่สี่ตำบลแม่หลายอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เนี่ยงบประมาณในการก่อสร้างประมาณ สามแสนหกหมื่น แต่พื้นที่ที่ได้รับ ที่ได้รับประโยชน์เนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ แล้วก็การทำเกษตรเนี่ยหลายรอบเนี่ย คำนวณมูลค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยประมาณ แปดสิบห้า ล้านนะคะ หรือที่ลำน้ำยมที่ป่าแมดเมืองแพร่เนี่ยงบประมาณในการก่อสร้างประมาณ เจ็ด ล้าน แต่พื้นที่ทางการเกษตรเนี่ยได้ รับประโยชน์เนี่ย สองพัน กว่าไร่นะคะ แล้วก็ครัวเรือนประมาณ แปดร้อย กว่าครัวเรือนที่ได้ประโยชน์นะ หรือที่ ฝายแกนดินซีเมนต์ที่บ้านหนองเซี่ยวอำเภอเมือง อำเภอเมืองจังหวัดแพร่เนี่ยงบประมาณในการก่อสร้างประมาณ สามล้านเจ็ดนะคะ แล้วก็พื้นที่ทำการเกษตร สองหมื่นห้าพันสามร้อย สามสิบสี่ ไร่เนี่ยขายข้าวโพดสามรอบของการผลิต อันนี้ต้องขออภัยนะคะ ก็ประมาณ สิบเจ็ด ล้านนะคะ ไม่ใช่ เจ็ดสิบ ล้านนะคะ แล้วก็ที่ของดอยผีอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เนี่ยงบประมาณในการก่อสร้างเนี่ย สี่ล้านแปดนะคะ พื้นที่ทำการเกษตรได้รับประโยชน์ในประมาณ สามหมื่น ไร่ ลดความขัดแย้งในชุมชนนะ ที่ดอยผีเนี่ยมี ชุมชนเนี่ยในฤดูแล้งเนี่ยมีการแย่งน้ำแล้วก็มีกรณีพิพาทกันนะคะ แล้วก็จากการที่พอมีฝายกันดินซีเมนต์เนี่ยก็ลดความขัดแย้งต่างๆในชุมชนลงได้ ไม่มีกรณีพิพาทนะคะ นี่ผลการวิเคราะห์ข้อมูลในด้านเศรษฐกิจเนี่ย ฝายกันดินซีเมนต์เนี่ยเนื่องจากว่า มีต้นทุนต่ำแล้วก็มีความแข็งแรงในระดับหนึ่ง นะเราพบว่าตั้งแต่ปี ห้าแปด ไปจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยังไม่มีฝายใดที่ที่ที่พังที่พังนะคะ ระยะเวลาก็เกือบสิบปีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเรามองเรื่องของการมีต้นทุนต่ำแล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ แล้วถ้ามีน้ำแล้วเนี่ย ต้องมีการปรับเปลี่ยนการผลิตนะคะ การปรับเปลี่ยนการผลิตนั่นก็คือต้องปลูกพืชอื่นที่มันมีราคาสูงขึ้น โดยวิธีนี้เนี่ยมันถึงจะ หายจนได้หรือแก้ปัญหาหนี้สินได้นะคะ การมีน้ำประปาใช้ตลอดปียกตัวอย่างอย่างที่จังหวัดแพร่เนี่ยสามารถที่จะทำให้คนอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เนี่ย ประมาณ เจ็ดหมื่น คน หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าครัวเรือนเนี่ยมีน้ำใช้ตลอดปี ไม่ต้องไปใช้กระสอบทรายลงกั้นลำลำน้ำยมต่อไปนะคะ เรื่องของปริมาณน้ำใต้ดินที่เพิ่มขึ้น ปริมาณน้ำใต้ดินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยอันนี้ก็สะท้อนจากการที่ชาวบ้านเนี่ยสามารถเจาะบ่อน้ำบาดาลน้ำตื้นอะไรต่างๆได้นะคะ ทางด้านสังคมนะคะ การ การทำฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยต้อง รับฟังความคิดเห็นจากจากประชาชนนะคะเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชน เรื่องของลดปัญหาความขัดแย้งในฤดูแล้งเรื่องของการ แข่งแย่งน้ำเนี่ยนะคะ ลดการโยกย้ายแรงงาน ถ้ามีน้ำ เกษตรกรก็สามารถทำงานได้ตลอดทั้งปีไม่ต้องมีการโยกย้ายแรงงานไปทำงานที่อื่นนะคะ ในขณะเดียวกันเหนือฝายเนี่ยก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ เรื่องทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ ฝายแกนดินซีเมนต์ที่สร้างในพื้นที่ พื้นที่เขต เขตป่าเนี่ยจะช่วยรักษาพื้นที่ต้นน้ำได้นะเกิดความชุ่มชื้น สัตว์ป่าก็ก็สามารถมาใช้ประโยชน์ได้ลดปัญหาเรื่องของไฟป่าในฤดูแล้งนะคะลดปัญหาการพังทลายของตลิ่งหรือ บริเวณเหนือฝายเองเนี่ยก็เป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์น้ำนะคะแล้วก็สัตว์น้ำปลาก็สามารถที่จะวางไข่ได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่สำคัญขณะนี้ก็คือว่าหน่วยงานภาครัฐบางส่วนนะคะที่ยังขาดความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของฝายแกนดินซีเมนต์นะคะแล้วก็กระบวนการจัดการงบประมาณเนี่ยมีข้อจำกัดมาก จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ย นะจนถึงจนถึง ที่เราศึกษาคือเดือนกันยาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ยังไม่มีงบกลางของรัฐลงไป ช่วยในการก่อสร้างฝายแกนดินซีเมนต์เลยฝายแกนดินซีเมนต์ที่สร้างมาทั้งหมดเนี่ยใช้เงินงบของท้องถิ่นเองแล้วก็งบบริจาคจากประชาชนเองแล้วงบบริจาคจากภาคธุรกิจนะคะ ความรู้ทางวิชาการเรื่องฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยยังอยู่ในวงจำกัดนะคะ มีน้ำแล้วเนี่ยถ้ายังไม่ปรับเปลี่ยนการผลิตก็จะยังไม่สามารถแก้ปัญหาความยากจนได้เรื่องเรื่องถึงการตลาดนะคะ เรื่องการตลาดการ ให้มีช่องทางการ จำหน่ายพืชผักทางการเกษตรที่มันเป็น เกษตรปลอดสารเนี่ยต้องมีช่องทางการตลาดอันนี้ถึงจะทำให้ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะนี่มีข้อเสนอแนะเชิงนโยบายต่อรัฐบาลนะคะว่า ควรต้องกำหนดเป็นนโยบายที่ชัดเจนเรื่องการจัดน้ำจัดการน้ำนอกเขตชลประทานโดยใช้ฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยในพื้นที่แล้งซ้ำซาก นอกเขตชลประทานนะคะ รัฐบาลโดยคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือกนชเนี่ยควรตั้งคณะอนุกรรมการองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเพื่อการจัดการน้ำนอกเขตชลประทานซึ่งอันนี้มันสามารถตั้งได้ตามมาตราห้ามาตราสิบเจ็ดวงเล็บเจ็ดแล้วก็มาตราสิบห้าของพรบทรัพยากรน้ำสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ คือมีหน้าที่ในการจัดทำแผนงานโครงการจัดการแหล่งน้ำขนาดเล็กกำหนดจุดในการขอเสนองบประมาณผ่านกระทรวงมหาดไทยแล้วก็บรรจุเข้าในแผน ไทย Water Plan นะคะ รัฐบาลเองควรพิจารณางบประมาณสนับสนุนโครงการแหล่งน้ำของชุมชนขนาดเล็กเนี่ยจากหลายๆแหล่งนะคะเรื่องงบแผนบูรณาการงบกลาง กรณีที่เกิดพิบัติภัยหรืองบที่เหลือจากการแปรยติหรืองบหมวดอุดหนุนทั่วไปของท้องถิ่นนะคะขณะนี้ท้องถิ่นก็ใช้ตัว หมวดอุดหนุนทั่วไปเนี่ยค่ะเรายังไม่มีงบกลางนะคะ เสนอต่อคณะกรรมการนโยบายน้ำเรื่องกนชเนี่ยตั้งคณะทำงานที่อยู่ภายใต้การกำกับของคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติโดยกระทรวงมหาดไทยเป็นคนจัดหาแหล่งน้ำขนาดเล็กของท้องถิ่นนะคะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยควรจะกำหนดให้ทุกจังหวัดเนี่ยควรจะต้องมีข้อมูลปริมาณน้ำฝนที่ตกปริมาณการใช้น้ำนะคะการบูรณาการหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อสามารถบริหารจัดการ ภัยแล้งได้นะคะ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติควรสนับสนุนให้กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และก็กรมป่าไม้เนี่ยเข้าร่วมเป็นอนุกรรมการในระดับจังหวัดนะคะสนทชเนี่ยควรแยกภารกิจการสร้างแหล่งน้ำขนาดใหญ่เนี่ยออกจากกันสทนชดูแลแหล่งน้ำขนาดใหญ่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยดูแลแหล่งน้ำขนาดเล็กนะคะ ข้อเสนอต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะการก่อสร้างฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยต้องเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญนะคะ การก่อสร้างฝายแกนดินซีเมนต์เนี่ยต้องมีหลักฐานการขออนุญาตจากหน่วยงานตามข้อกำหนดในคู่มือที่มีการประมาณราคาประกอบด้วยนะคะ แล้วก็ควรต้องสร้างให้รวดเร็ว ทันสถานการณ์นะคะแล้วก็ใช้งบประมาณเนี่ยสามารถจะใช้งบฉุกเฉินของแต่ละพื้นที่ได้นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองเนี่ยควรรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนเนี่ยปรับเปลี่ยนการผลิตนะคะแล้วก็หาช่องทางการตลาดที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะคะ ข้อเสนอต่อภาคประชาชนเนี่ยต้องระดมการมีส่วนร่วมของประชาชนที่ได้รับประโยชน์ ที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดน่านเองเนี่ยมีการตั้งกองทุน ปูนซีเมนต์แล้วก็สามารถที่จะนำปูนซีเมนต์เนี่ยไปสร้างฝายขนาดเล็กๆระดมการมีส่วนร่วมของประชาชนได้นะคะ <coughs> เมื่อเมื่อมีน้ำแล้วเนี่ยควรที่จะต้อง ชุมชนเองควรจะจะต้องสนับสนับสนุนให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องการผลิตเพื่อให้เกิดการเพิ่มรายได้นะคะ <coughs> ข้อเสนอต่อภาคธุรกิจนะคะควรที่จะสนับสนุนเงินทุนสมทบให้กับประชาชนในการก่อสร้างฝายหรือก็เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการแปรรูปการเพิ่มมูลค่าผลผลิตนะคะแล้วก็การหาช่องทางการตลาดให้กับชุมชนนะคะ แล้วก็ ภาคธุรกิจเองเนี่ยก็ควรจะมีตลาดรองรับสินค้าการเกษตรสินค้าเกษตรอินทรีย์ให้ครอบคลุมในทุกพื้นที่นะคะค่ะ <coughs> ค่ะขอบพระคุณค่ะจบการนำเสนอค่ะ